ทำสองฝั่งเลย ทำทั้งสองฝั่งเลยทำเหมือนกันนะ เอาให้แน่สนิทปิดข้างๆด้วย ปิดข้างๆปิดปิดมือด้วยเออปิดมือด้วย ปิดฝั่งนึงด้วยไง ปิดเลยปิดทั้งสองฝั่งเลยปิดทั้งสองฝั่งเลย เอาให้แน่สนิทปิดตรงนี้ด้วย อ่ะนะครับ ให้นักเรียนนะจับกลุ่มก่อนนะครับตอนนี้เรามีกันเนี่ย สิบสองคนใช่ไหมสิบสองคนเราจะแบ่งเป็นกลุ่มละสี่คนนะครับเดี๋ยวเรา นับเลขนะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ไปนะครับถ้าใครได้เลขไหนเดี๋ยวอยู่กลุ่มนั้นนะครับอ้าวอันนี้นับ
สอง
หนึ่ง สอง
สอง
อ่ะกลุ่มที่เป็นเลขหนึ่งกลุ่มที่เป็นเลขหนึ่งยกมือ อ่ากลุ่มที่เป็นเลขหนึ่งยกมือนะครับ
คิม คิมได้เลขหนึ่งเหรอ
อ่าเดี๋ยวกลุ่มที่เป็นเลขหนึ่งออกมาด้านหน้าเลยเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเอาออกมาเลยออกมาข้างหน้าเลย
เอ้ยไปให้ออกกับทีมเลขหนึ่งอ่ะ
อ่า กติกานะครับก็คือให้นักเรียนนะครับช่วยกันเรียง ช่วยกันเรียงกล่องเหล่านี้อ่าให้เป็นคำ
หนึ่ง
ถูกแล้วเออมันต้องมีสี่คนดิทำไมมันเกินอ่ะเฮ้ยครีมไม่ใช่อ่ะครีมสามไม่ใช่เหรอ ครีมสามลูก เออ ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
หมอหนึ่ง
หนึ่งถูกแล้วครีมคนนี้ก็มีสี่คนไงถูกแล้วลูกเอออ่ะฟังครูนะ เราจะเรียงสีนะครับตามถ้าเป็นตัวสีดำเป็นตัวอะไรนะ
ตัว
สีดำเป็นแบบนี้เป็นพยัญชนะ
นะ
สีดำเป็นพยัญชนะแล้วถ้าสีแดงเป็น
สระ
เป็นสระนะครับแล้วสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเป็น
ตัวสะกด
ตัวสะกดนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวครูให้เวลาหนึ่งนาทีต่อหนึ่งกลุ่มนะเดี๋ยวครูจะเริ่มจับเวลา ก่อนเลยนะครับอ่าพร้อมหรือยัง
คุยค่ะเอาสองนาที
เอาหนึ่งนาทีพอแล้วลูกหนึ่งนาทีพอแล้วอ่ากลุ่มที่หนึ่งนะครับอ้าวพร้อมยังหนึ่งสองสามเอาเริ่มครับเอามาเลยครับเรียงได้กี่คำนะเราจะดูว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเรียงได้กี่คำนะครับเดี๋ยวครูจดคะแนนก่อน เอาช่วยกันเร็วได้ยังคำแรกได้คำแรกแล้วบอกครูเลยนะ ได้ยังคำว่าอะไร อ่าคำว่าจงอ้าวได้แล้วหนึ่งคำลูกอ่าไปต่อคำต่อไปเลย
จู
อ่าคำว่าอ่าได้คำหนึ่งนะเนี่ยได้คำว่าอะไรเนี่ย
จู
จูงอ่าได้คำว่าจูงนะครับ ได้สองแล้วได้สองแล้ว
กู
อ้าวผ่านไปครึ่งนาทีแล้วนะเอาคำต่อไปเลย
ครูคะ ครูคะครูคะ
ฮะ จูงมาอ้าวโอเคเป็นคำที่สี่ อ้าวต่อ
ไม่เห็น ตัวหนังสือเลยค่ะ ไม่เห็นค่ะ
เร็ว
นี่อย่างนี้ครูสุดยอด
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
อ่ามีอะไรอีกไหมเร็วอ้าวหมดเวลาแล้วนะครับกลุ่มนี้ได้ทั้งหมดกี่คำ
หนึ่งนาทีแล้วค่ะ สี่
ได้สี่คำอ้าวตบมือให้กับเพื่อนหน่อยกลุ่มแรก
พี่ พี่ได้ที่อะไรพี่ได้ที่อะไร
อ้าวนะครับฮะ
ได้ที่อะไร
ไม่เป็นไรไม่ ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็กลุ่มละสี่คนอ่ะมันออกมาไม่ซ้ำหรอก
กลุ่มนี้ได้หนึ่ง
อ้าวต่อไปนะครับแอนกด reset ทีอ้าวต่อไปกลุ่มที่สองกลุ่มที่เซตที่สองออกมาเลย
แกที่สอง
อ้าวที่เหลือนั่งที่ไปนั่งที่ แอนไปนั่งที่หน่อย
สามเขาสี่
เดี๋ยวแอนคอยดูเวลาให้ครูก็ได้นั่งที่แอนก็ได้อ่ะไปนั่งที่เออไม่เข้าใจคำว่านั่งที่เหรอ หายไปคนหนึ่ง
น็อตเนี่ยผม ทีม น็อตทีมสาม
ทีม
ไตเติ้ลไงสอง ใช่เปล่า
เลเตอร์สาม
สามอะไรครีมสามแล้ว ถูกแล้ว
ไปเตอร์สี่ครับไปกูมีแต่บอส
อ้าวนะครับต่อไป อ้าวพร้อมยังกติกาเดิมนะ อ้าวหนึ่งสองสามเริ่ม กลุ่มเมื่อกี้ได้สี่คำ
มอ มอ
มอมออ้าวได้หนึ่งคำมีอะไรอีกเร็ว
มอ มอ ก ก กไก่ละเจ๊ไม่เอาเหรอ
มออะไรอีกเร็ว
มอ
เฮ้ยแต่แต่มอมันอันมันต้องหันสีดำออกนะเมื่อกี้
ครูครับใกล้จะหมดเวลาแล้วครับหู ใช่ไปไหนแล้ว
เออถ้าเป็นถ้าเป็นตัวพยัญชนะดูด้วยเอาเร็ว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 เพิ่งได้คำเดียวเร็ว
เอาเอา เอา ถึงเลขไหนถึงจะหมดเวลา เจ๊หยอง มอ
ไตเติ้ลไม่หยิบอะไรเลย
มอ ออา
เอาเร็วช่วยกันได้คำอะไรอีกออ่างกอไก่ดอเด็ก
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ดอเด็กเนี่ยดอเด็กกับมอม้านี่ได้ดอเด็กสลับเป็นตัวสะกดไอ้ตัวตัวเอออ้าว
หนึ่งนาที
มดอ่ามดได้เป็นสองคำ อ้าวครบเวลาแล้วได้สองคำนะ
มด
อ่าโอเคอ้าว
มด มดแดง
ไปนั่งที่เรียบร้อย
ไปเลยทีมอ่ะ
อ้าวเลขไอ้กลุ่มชุดที่สาม
เฮ้ย เออ
กลุ่มที่สามไปกลุ่มสามมานี่เลย
ชุดที่สาม
เวลาแอน
อ่ะชุดที่สาม
เดี๋ยวหยองกดช่วยกดให้หน่อยนะ
ครบยัง
เนี่ยปัญญาอ่อน
ครบยัง ไปอยู่ตรงอื่นไปนั่งที่ อ่ะ
ความรัก
เฮ้ยทำไมเหลือสองคนอ่ะ
เดี๋ยวนะครู
อ่ะใครยังไม่ได้ออกอีกยกมือ
พัดหรือเปล่าพัดเท่าไหร่อ่ะครู
พัน
สี่
แล้วแล้วใครยังไม่ได้ออกอีกยกมือ
สาม พันสี่
วางก็สี่สี่สี่ไหนไหนใครยังไม่ได้ออกยกมือดิ
สี่
เหลือสองคนเนี่ยนะ
ไม่
เขาสี่ เดี๋ยวครูทำไม
ไม่ถูก
หยองออกยัง
ครูคะทำไม
ก็ดูออกจากเมื่อกี้ไง
ครูไม่นับทีละสามอะครู ถ้าสามมันก็พอดีเลยนะคะครู
เออ ใช่ค่ะแล้วครูนับทีละสี่อ่ะมันไม่เกิน
ถ้านับเป็นสามมันก็พอดีเลย พัด
ก็
สี่
ไม่ต้อง
ก็สี่คนสามกลุ่มสิบสองพอดีไง
ไม่ใช่ค่ะครูต้องเอา
ครูคะ
กับผักวางออก
พัดหนึ่งไม่ใช่เหรอคะครู
อ่ะพัดกับควางมารวมกันตรงนี้เลยอ่ะเป็นกลุ่มนี้พอดีจบ
เห็นไหม
เรื่องงง
พอดีเราจับเอง
นั่นเกะกะจังวะเนี่ย
กิกะได้อะ
ก็บอกให้นั่งที่แล้วเธออยู่นั่งอะไรอยู่ยังไงน่ะหืม
พายเรือครับ
อ้าวพร้อมนะกลุ่มนี้นะเริ่มจับคะแนนนี่อ้าวจับเวลาหนึ่งสองสามเริ่ม
พร้อมค่ะ แล้ว
ดูตัวพยัญอ้ามดอ่าได้หนึ่งคำ ดูตัวสะกดดูพยัญชนะดูสระให้ดี ช่วยกันอ้าว
เดี๋ยวครึ่งนะ
เอออ้าวกดอ่าได้กดอีกหนึ่งคำเยี่ยมมากคำที่สองมาแล้ว มีคำว่าอะไรอีกเร็ว
ครึ่งทางตลอดไป
อะไรอ่ะอ่าคำว่าจงคำที่สามอ่าได้สามคำแล้วคำว่าจงจอโองอจง
โอ้ผมไม่
ไอ้เนี่ย
คำว่าจดอ่าเยี่ยมมากได้คำที่สี่แล้วคำที่สี่แล้วเอาได้คำว่างอด้วยเป็นคำที่ห้าเยี่ยมมากได้ห้าคำแล้ว
เฮ้ยเอาออกเอาออกเอาออก
ได้ห้าคำแล้วเอาเร็วเร็วเร็วมีอะไรอีก คำว่าอะไร เอาเร็วๆครับแจ้งหมดแล้วคำว่าเอ้ยสลับเป็นตัวสีดำคำสลับเป็นตัวสีดำก่อนดอโองอดงคำที่หก
หมดเวลา
อ่าหมดเวลาได้หกคำนะเยี่ยมมากเลย นะดังนั้นกลุ่มที่ชนะก็คือ
กลุ่มที่สาม
กลุ่มนี้นั่นเองนะเอาไปนั่งที่ตบมือให้กับเพื่อนหน่อย อ้าวสำหรับทีมที่ชนะวันนี้นะเดี๋ยวครูมีรางวัลให้ตอนนี้ทุกคนนั่งที่ก่อนเลยเร็ว
เย้
อ่าเยี่ยมมากนะครับก็จบไปแล้วเนาะกับกิจกรรมนะที่เป็นการ เอาอุปกรณ์นะเป็นกล่องนมที่เราเหลือใช้เนี่ยมาทำเป็นสื่อการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะครับ นะเป็นสระเป็นพยัญชนะนะครับเป็นตัวสะกดตรงนี้ให้นักเรียนเนี่ยฝึกการผสมคำนะครับอ่าเยี่ยมมากอ่ะ
ขอไปนั่งที่อ่ะ หรือจะมาตอบ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนที่ร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ด้วยเยี่ยมมากนะครับ